ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงานเป็นแม่บ้านประจำนะคะ รับหลายอัตราไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ งานในวันนี้ค่ะ โดยทางบริษัท Innovate Holding จำกัดนะคะ อยู่แถวเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครแม่บ้านประจำสำนักงาน รายได้นะคะตามโครงสร้างของทางบริษัทและครั้งนี้นะคะ ทางบริษัทประกาศรับหลายอัตราอีกด้วย หน้าที่หลักๆนะคะก็มีหน้าที่ทำความสะอาดภายในอาคาร 5 ชั้นนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทั้งอุปกรณ์ภายในสำนักงานทำความสะอาดห้องน้ำจัดเตรียมอุปกรณ์ อาหารสำหรับห้องประชุม บางทีเขาก็จะมีคนมาประชุมบ้าง ก็จะมีเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟขนมเสิร์ฟน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ขอเป็นเพศหญิงค่ะ อายุ 25-45 ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ร่างกายแข็งแรง สามารถเดินขึ้นลงตึก 5 ชั้นได้ มีประสบการณ์ทำงานแม่บ้านออฟฟิศมาก่อน เริ่มงานได้ทันทีจะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ สวัสดิการคร่าวๆนะคะ ก็จะทำงาน 5 วัน มีประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุกลุ่มนะคะ มีเบี้ยเลี้ยง มีค่าอาหาร มีสวัสดิการค่าดูแลบำรุงรักษา มีบัตรเติมน้ำมัน มีประกันสังคมให้ ส่วนสวัสดิการอื่นๆ อันนี้วันที่ไปสมัครหรือว่าวันที่สัมภาษณ์ก็ลองถามดูนะคะ ว่ามีสวัสดิการอื่นๆ อีกหรือเปล่า ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากสมัครมาดูวิธีการสมัครกันค่ะ วิธีการสมัครวิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยหรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ หรือว่าจะไปเขียนใบสมัครโดยตรงที่บริษัทเลยก็ได้นะคะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะจะอยู่แถวแขวงพลับพลา เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่ไปไม่ถูกไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเจนมี LINE ID ของทางบริษัทให้ ย้ำว่าให้ถามแบบเตรียมข้อมูลไปเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะสัมภาษณ์ในไลน์เลยก็ได้ไลน์จะอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเจนทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้สำหรับใครที่ดูใต้คลิปไม่เป็นนะคะขวามือของท่านผู้ฟังค่ะจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่กดไปนะคะ แล้วก็รายละเอียดก็จะเด้งขึ้นมาให้นะคะ ก็ลองไปสมัครกันดูสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองนะคะ สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยค่ะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ